สวัสดีค่ะค่ะดิฉันนางสาววรรณาวารีศรีนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องก็ค่ะทำหน้าที่ในส่วนของ HR บ้านใสในรีสอร์ทค่ะ บ้านใสในรีสอร์ทของเรานะคะ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 550 ซอย 11/1 ค่ะตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ แล้วก็ ทางรีสอร์ทนะคะเห็นความสำคัญถึงมาตรการความปลอดภัยบนท้องถนน จึงได้มีการรณรงค์แล้วก็จัดกิจกรรมให้พนักงานได้มีส่วนร่วมในการสวมหมวกกันน็อกแล้วก็รัดเข็มขัดทั้งในสถานประกอบการนะคะ และก็ให้ความรู้แก่พนักงาน ในการให้ความสำคัญเกี่ยวกับมาตรการความปลอดภัยค่ะ เนื่องจากว่าเราก็ให้ความห่วงใยต่อพนักงาน และก็องค์กรของเราอะค่ะ จึงได้มีการส่งเสริมนโยบายตัวนี้ และก็จะทำนโยบายตัวนี้ขึ้นมาค่ะ
สวัสดีนะครับผมก็เป็นตัวแทนของฝ่ายบริหารโรงแรมรายาวดีกระบี่อ่าวไร่เลครับผมก็เป็น โรงแรมมีพนักงานอยู่ประมาณ 400 ท่าน เป็นองค์กรที่เข้าร่วมมาตรการ ความปลอดภัยกับ สำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานนะครับผมซึ่งก็ทางในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนของฝ่ายบริหาร ทางฝ่ายบริหารมีความตระหนักว่าโรงแรมของเราเนี่ยมีพนักงานในพื้นที่ประมาณ 400 คน ใช้การโดยสารทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์บุคลากรของเราเนี่ยครับใช้การโดยสารทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ทางฝ่ายบริหารและคณะกรรมการ โรงแรมรายดีเนี่ยมีคณะกรรมการ ความปลอดภัยและอาชีวอนามัยในการทำงาน ซึ่งเราประชุมร่วมกันตกลงร่วมกันเข้าร่วมกับ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสำหรับมาตรการเรื่องความปลอดภัยนี้ เพราะเราตระหนัก ในเรื่องความเป็นอยู่ความปลอดภัยของพนักงาน ในการเดินทางมาทำงาน การใช้รถใช้ถนนทั้งรถมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ เรามีทำการรณรงค์เรื่องการสวมหมวกนิรภัย สวมหมวกกันน็อกและการคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับผม โดยคณะทำงานเนี่ยทำการเผยแพร่ มีมาตรการ มี มีระเบียบที่เรานำเผยแพร่ไปสู่พนักงานเพื่อให้พนักงานปฏิบัติไปในแนวทางเดียวกัน จากการที่เราได้เข้าร่วมสัมมนาหรือว่าประชุมกับสวัสดิการคุ้มครองแรงงานและหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องวันนี้คราวนี้เรามีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าเราจะต้องทำยังไงเพื่อเป็นการกระตุ้นให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จนะครับผมเราต้องมีการเก็บสถิติเราต้อง มีการประชาสัมพันธ์แล้วเราก็ต้องมีการกระตุ้นเตือนเป็นระยะระยะซึ่งหลังจากนี้ไปเนี่ยเราจะดำเนินการตามมาตรการนี้แล้วนำข้อมูลที่ได้นำมาเปรียบเทียบ ซึ่งการพัฒนาที่ดีขึ้นซึ่งความปลอดภัยที่ดีขึ้นของพนักงาน
สวัสดีครับ ผมในนามตัวแทนของแมคโครสาขาอ่าวนาง วันนี้อยากจะมาแชร์การที่ว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยในการใช้ถนนและก็เดินทางสัญจรนะครับ ผมเริ่มต้นจากแนะนำน้องๆเริ่มเป็นแบบอย่าง แล้วก็มีมาตรการทั้งมีส่วนสนับสนุน ในส่วนของการเดินทางแล้วก็สถิติแล้วก็อุปกรณ์ ที่จะช่วยน้องเดินทางอย่างปลอดภัยอุปกรณ์ครบถ้วน จากการกระทำของ สาขาอ่าวนางที่ผ่านมาทำให้น้องๆมีอุบัติเหตุลดน้อยลงจนเป็นศูนย์ แล้วก็น้องๆมีเวลาปฏิบัติงานมากขึ้น น้องๆมีความปลอดภัยในชีวิต และที่สำคัญน้องๆยังสามารถนำไปแจ้งคนที่รู้จักญาติพี่น้อง เพื่อมาร่วมมือช่วยกันทำให้การปลอดภัย ในการเดินทางการใช้ถนนดีขึ้นครับ
ตรงนี้ก็อยู่ในพื้นที่ของตำบลทับปริกนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ นะฮะด้วย สภาพแวดล้อมตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่อยู่ในชุมชน ที่ค่อนข้างแออัดในระดับหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่งทางโรงงานของเราเองเนี่ยก็มีการ รณรงค์นะครับ พนักงานของเรานะครับ ให้มีความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ให้มีสติในการใช้รถใช้ถนนร่วมกับผู้อื่น นะครับ ในตอนเช้าๆเนี่ยเราก็จะมี กิจกรรม Morning Talk นะครับ ในสถานประกอบการของเรานะครับ เพื่อ เป็นการเตือน นะครับ เพื่อเป็นการเตือน เพื่อเป็นการเน้นย้ำในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้ถนนนะครับ ปกติแล้วภายใน 1 สัปดาห์เนี่ยเราจะมีการ ทำ Morning Talk เนี่ย 3 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยเราก็จะมีการ ประกาศ นะฮะแล้วก็มีการเน้นย้ำในเรื่องของการใช้ถนน ร่วมกับผู้อื่น นะฮะร่วมกับชุมชน อยู่ที่ประมาณ 1 วันหรือ 2 วันต่อสัปดาห์ นะครับ เรามีการเน้นย้ำกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ โดย สถิติเรื่องของการใส่หมวกกันน็อกของพนักงานของเราเองเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่สักประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเราก็มีความตั้งใจ นะฮะเรามีความตั้งใจว่าเราอยากจะทำให้ได้ 100% นะครับ เพื่อ ลดการเกิดอุบัติเหตุนะครับของการใช้รถใช้ถนน แล้วก็เพื่อไม่ไปสร้างความเดือดร้อนนะครับให้กับบุคคลที่ใช้ถนน เส้นเดียวกับเราด้วย
เราเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ากิจกรรมที่เราทำอย่างต่อเนื่องก็จะเป็นเรื่องของการรณรงค์ให้กับพนักงานนะครับ ก็จะเป็นเรื่องง่ายๆครับ เช่นการใส่หมวกกันน็อกการไม่ขับรถย้อนศรนะครับ ลดพฤติกรรมที่จะเสี่ยง การเกิดอุบัติเหตุ เช่น เรื่องของการไม่ทานสุรานะครับ ถ้าเกิดต้องมีการขับรถนะครับ สวมหมวกกันน็อกคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เรารณรงค์กันมาตลอดนะครับ แล้วก็ทางเรื่องของการปลูกฝังจิตสำนึกให้กับพนักงาน ก็ทางพนักงานเองก็ได้รับทราบนะครับ แล้วก็ได้ให้ความร่วมมือกับทางกิจกรรมที่ทางบริษัทเนี่ยจัดขึ้นมาโดยอย่างดีนะครับ ส่วนที่เราทำเพิ่มเติมขยายผลจากทางที่นอกจากภายในองค์กรแล้วนะครับ เนื่องจากเราเป็นบริษัทที่ ขายรถยนต์นะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์เป็นหลัก เราก็ทราบดีครับว่าเรามีส่วนหนึ่งที่ต้องรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ เราก็เลยมีกิจกรรมที่ ช่วย ให้ความรู้นะครับ อบรมเรื่องของการใช้ ขับขี่ปลอดภัยให้กับเด็กนักเรียนนะครับ ซึ่งเราคาดหวังว่า น้องๆเยาวชนนะครับ ที่จะโตขึ้นมาเนี่ย เป็นอีกหนึ่งผู้ใช้รถใช้ถนนในอนาคตเนี่ยจะมีความเข้าใจในเรื่องของกฎจราจรนะครับ แล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัย รับผิดชอบต่อตัวเอง แล้วก็รับผิดชอบต่อ คนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะครับ ก็เป็น เรื่องที่เราได้ปลูกฝังแล้วก็ทำมาครับ
ในนามของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตโรงไฟฟ้าภาคใต้เนี่ย เราก็ได้มีโครงการที่จะรณรงค์ เพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนนะไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ยวดยานภายในองค์กรภายในโรงไฟฟ้าของเราเอง เราก็ได้มีการอบรมพนักงานชี้แจงทำความเข้าใจ อย่างต่อเนื่องมาตลอด รวมถึง ชุมชนที่อยู่โดยรอบ โรงไฟฟ้า ซึ่งเราก็ได้ รณรงค์ ให้มีการขับขี่ปลอดภัย ไม่ใช้ความเร็วเกินกฎหมายกำหนด อันนี้ก็ เราก็ได้กระทำมาอย่างต่อเนื่องโดยตลอด นอกจาก ที่เรามีการรณรงค์ เรื่องการขับขี่ปลอดภัยในพื้นที่ของโรงไฟฟ้าเอง เราก็ยังได้เชิญชวน พี่น้อง ชุมชนรอบโรงไฟฟ้า รวมถึงหน่วยงานอื่นๆ ก็อยากให้ ได้ตระหนักถึงความปลอดภัยของการใช้รถใช้ถนนร่วมกัน เพื่อลดอุบัติเหตุ ซึ่งจะลดการสูญเสีย ของพ่อแม่พี่น้อง รวมถึงทรัพย์สินต่างๆ ครับ
สวัสดีครับ ผมนายอนิรุทธจันทร์เพชรครับ ตำแหน่งวิศวกรโรงงานของบริษัทยูนิวานิชน้ำมันปาล์มจำกัดมหาชนสาขาอ่าวลึกครับ ในส่วนของทางมาตรการเกี่ยวกับความปลอดภัย การใช้รถใช้ถนนของบริษัทยูนิวานิชนะครับเราก็ ทางผู้บริหารก็ได้มีความตระหนักนะครับแล้วก็ได้มี นโยบายนะครับมีการรณรงค์ต่างๆให้พนักงานเนี่ย มีความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับ ซึ่งนะครับในปัจจุบันและในอนาคตเองนะครับเราก็ มีความจุดมุ่งหมายของบริษัทก็คือว่าต้องการให้พนักงานของเราเนี่ยครับ มีการใช้รถใช้ถนน ครับโดยมีความปลอดภัย 100% นะครับไม่ให้เกิดอุบัติเหตุครับแล้วก็จะมีการ ติดตามผลนะครับแล้วก็ มีการ ทำงานร่วมกันกับทางภาครัฐต่อไปนะครับเพื่อให้ เกิดความปลอดภัย 100% ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันสิบเอกหญิงปนัดดาจิตรานะคะก็เป็นผู้จัดการโรงงานเมกาวูดนะคะก็ยินดีมากที่ ยินดีมากนะคะที่ได้ร่วมโครงการมาตรการความปลอดภัยบนท้องถนนนะคะก็ เป็นโครงการที่ เข้าร่วมแล้วเราได้อะไรหลายอย่างนะคะก็เป็นเหมือนกับว่าเราเป็นตัวแทนที่มาจับมือกันกับ องค์กรนะคะที่จะให้พนักงานเราทุกคนเนี่ยเหมือนกับมีความตระหนักในการที่จะสวมหมวกนิรภัยในการขับขี่รถนะคะไม่ว่าระยะทางจะใกล้หรือไกลเราต้องคำนึงไว้ก่อนค่ะว่า ปลอดภัยเป็นหลักนะคะเพื่อที่จะให้ชีวิตตัวเราและก็ครอบครัวหรือคนรอบข้าง อยู่เย็นเป็นสุขด้วยกันถ้าเกิดว่าเราเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเราก็อาจจะเสี่ยงกับ เขาเรียกว่าชีวิตของเราได้นะคะก็อันนี้ก็อยากจะฝากให้ สถานประกอบการอื่นๆนะคะที่สนใจก็สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้แล้วก็นำร่องไปกับเราไปด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสำหรับมาตรการความปลอดภัยบนท้องถนนในวันนี้นะครับ ทางคณะกรรมการทีมงานที่มา ในร่วมกิจกรรมในวันนี้ก็ พวกเรานะฮะขอเปิดยินดีต้อนรับกับการเปิดบ้านนะฮะในการกิจกรรมในวันนี้ แล้วก็พวกเราก็มีความตั้งใจที่จะทำโครงการนี้ให้ประสบความสำเร็จ ก็ ความคาดหวังก็เป้าหมาย 100% แล้วก็ให้พนักงานทุกคนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมณัฐพรถาวรยุติธรรมนะครับ ตัวแทนของบริษัทสหอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มจำกัดมหาชนนะครับผมได้เข้าร่วมการขับเคลื่อนของการมีวินัยจราจรนะครับ ในส่วนของยูพอยต์เอง ได้ให้ความสำคัญในส่วนของความปลอดภัยในบนท้องถนนแก่พนักงาน แก่ลูกค้าและก็ผู้มาติดต่อนะครับ เล็งเห็นถึงความปลอดภัยตระหนักถึง อุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นบนท้องถนนนะครับ ให้ความสำคัญแม้แต่ ตัวของพนักงานเองหรือครอบครัวของพนักงานนะครับผม ในส่วนนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับในการที่จะเข้าร่วมกิจกรรม ในกิจกรรมนี้ อยากให้ สถานประกอบการอื่นๆนะครับเข้ามาร่วมกันเยอะๆเพื่อที่จะให้ คุณภาพชีวิตของพนักงานดียิ่งขึ้นนะครับผมขอบพระคุณครับ